โอเคเนาะ ที่เราก็ป่วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ น้องๆนะครับ วันนี้ฮัลโหลผู้พบผู้กว่าเนาะ Welcome to SD Chai Channel นะ Welcome to SD Chai Family เนาะแต่นี่ไงฮินิตาสตอเลยอยากฮิลอ พอดูมือเด็ดไกลเลยกูเปิดเจนไหมเนาะเลยตะกอนอยากกิม นอนดารีฮากิฮิลอนี่เนาะ ก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม FC ทุกๆคนนะครับที่ติดตาม ค่าย SD Chai Channel มาโดยตลอดนะครับวันนี้นะครับซึ่ง มีโอกาสได้เข้ามาหาหลานๆนะครับที่ แสดงเล่น NV หางเครื่องให้กับน้องดาเรนนะครับสาวตายินดีต้อนรับซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาก็จะให้ค่าขนมน้องๆเขานะครับก็เลยถ่ายไว้เป็นทีละลึกนิดหน่อยนะครับผม แค่ตอนนี้ผมปกติดาเรนที่เรามอเนาะแม่กันนี่ตะกะไปชีเตียตะกะคิเชียนะตะกะเตเชียก็ โอเค น้องดารินมาทำอะไรครับวันนี้
ฮาเลเกมึงพาร์ตี้เนาะจะจอดมุดก็กันเนาะอาแกตันเนี่ยฮะจืออย่าให้ที่เราตกว่าตะก็เจมอเนาะอาแกเลอา อาเกอาเกอาเกอาเตเกสนี่ยิตาตาวิลสาวตายีดีตอละหมอเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูมา ให้ค่าขนมค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาเต้นเพลง เขาเต้นเพลงชื่อว่าสาวตายินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ค่าขนม20 บาทเลยค่ะ
20 บาท
ค่ะ
โอเค แต่ละคนนี่เดี๋ยวก่อนมาให้ค่าขนมนะเดี๋ยวเขาจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่นใจค่ะ
ชื่นใจเนาะโอ้คนแรกก็ชื่นใจ คนที่สอง
ชื่อเกวาลิน
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเกวาลินค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อปฐมพรค่ะ
ปฐมพร
สวัสดีค่ะหนูชื่อนิวพาค่ะ
นิพา
สวัสดีค่ะหนูชื่อนัชชาค่ะ
อ่ะเอาชัดๆหน่อยชัดๆหน่อย มา
สวัสดีค่ะหนูชื่อนัชชาค่ะ
นัชชา
สวัสดีค่ะหนูชื่อนวลศรีค่ะ
นวลศรี เอา คนนี้เป็นหลานคนโตนะตั้งแต่แกอย่าพูดด้วยมือเลยดูเตอร์กันมั้งชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อทิตาภาค่ะ
อะไรนะ
ชื่อทิตาภาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ทิตาภาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ทิตาภาค่ะ
ทิตาภาโอ้โห ดูได้กันเล่ๆนะเอาเข้าแถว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  เข้าแถวหน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดาน นู่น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 
แต่เบลอมอนอเตเนียดูนี่มอนอเกลี่ เกลี่
ตาวิลคิลกินแกกดไหมอ่ะ
แค่กดดีมอตาวิลอากู โพตาความอนอ
โอเคนี่ด้านที่แกกลี่ มือเมีย เงยมือเมีย ฮะทะลีมามาจ้ะละทะลีมาเนี่ยตาคุณปออันที่บาลีทะลีเลยแล้วเนาะ เนาะนี่พ่อเลยมาตาคุณเนี่ยน้องก็น้องก็
อย่ามา
ใครจะเป็นนักร้องโตขึ้นใครจะเป็นนักร้อง
คนนี้
เอ
ฮะ แล้วก็ฝึกร้องเพลงเยอะๆนะ
เอาแต่เพลงไม่เอาเพลงกะเหรี่ยง
โอเคเมื่อกี้เราจีเราเนาะตะกาคีชีเนาะ
กี่คนกี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตะกาคีชีแก ก็มาตะกาคีชีไม่ตะกามาตะกาเตชีหรอ
นะ
ฮะ
อะไร
ก็มาตะกา
เลย
ก็มาตะกาคีชีตะกาเตชีหรอ
ป้าหมดไป
ฮะ
ลอง
เฮ้ยเข้าแถวเอาให้ตรงจะรีบแตะแถวทำไมเนี่ย
บ้า
ฮะ
มี 140ต้องจ่ายต้องให้
ฮะ มามาแล้วก็นิ่งชีวิตแล้วมาแล้วก็เสียอ่ะตมาก็มาตะกาคีชีไม่ตนั่นนี่มีหรือเปล่ากันเยอะจังเลย ฮะ
ใช่
น่าชาละมีโว้บางเยอะว่านั่นดีด้วยดีต่อเราไม่ใช่เนี่ย โอเคตะกาคีชีแต่ว่าคีชีแกเลยมั้ยคราวนี้เด้อปกมา ปกมาดาริสาฮิลละนะเร โอเคเฮ้ริน
ป้าให้ชมไฟระบาด
เฮ้ฮิจเลปาน ตะกาลุยตะกาฮิลตะกาตะกาลุยเบลุย
ลีบี
ตะกาลุยเบ
มาลุย แต่เบ
ฮิลไม่มุนนั่นฮิลนั่นปราซาปะ
เย่บายอะไร เย่บายนะคะ
โอ้ไม่ ตะกาลุยเบแกเลยเจโอจะไปด้านนี้ โอเคเนาะ ที่เราก็ป่วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ น้องๆนะครับ ดีต่อเฮลอเนี่ยสู้เราเนี่ยสู้เราให้พุทธาเลดัวละขีอัตตะฮอมอเนาะอีเนี่ย ดาเรนันพอจะได้เสียเนาะแล้วก็
我心我的话我心魔呢？
ตัวแต่กันเนี่ยเนาะ ไปบิลเนี่ย
ลุย
ลุยเบโอโปเดียฮีอาร์กัดบิลมันยาฮีอาร์กัดบิล โอเค เลยแต่ป้ากันเนี่ยปะกะ เอาไว้
ให้เรา
ฮีเราดาเลคีมันเนาะแกปะกะบายบายเอฟซีก็กะฮะ
เว้ยบ๊ายบาย
โอเคเนาะปะกะฮีกะเตบลอเพเนาะ โอเคเนาะเกวดาตาสุลฮีพุทธาเลดอลคีลอัตตาตะฮอดคามเนาะ เปนยาเนยเฮลตาเซตาลาเนาะลอเนยมาตาเซตาลาเนยซิบลัวปวลยสกบุก็เนาะบาขลตาเซตาลาเกเนยสกบุเนอเกวาญอล มาตีมาคืออาตคลิดดาบาซาเนเมเมลตาเซตาลาเนเนาะยโกเดยสอนเต็มดดิเตเนนี่ก็กาลเนาะตาเมยาเนตบลอคอยตาสุลตาตาฮิลตาโอเกเกตดิโซวะโคเนาะเมเมลคาสุญญาเนบาตเตยกาเกมาอาดาเลปญอเลฮีเลยสกเดอเกดาเซมอนเนาะ อาเกดาปญอเลกกลเนาะนอจาเนยลกสุลตาเลกกกล เยอะโอ้โหเนาะปะปาคินะเล่นกันฮะเกคิเจแล้วเนาะ เนาะเยอะไอ้ดอกสู้รอตากตากเลเนาะที่ตอนที่ว่าเนาะ ตาละปูเนี่ยสู้รอเนี่ยเอาไว้เอาเกลเนี่ยตัวคนนี้จะมาได้ แต่ชอละแล้วก็ให้แกแต่จะอะไรอย่าบ้าเนาะตาละที่โดนมีวะ
มาเบยอ
เฮ้ย เลยผมมึงก็มาเจ๊
แกค่ะ ค่ะ
โอเค บายบายแล้วเนาะ นะซาเมื่อ นะซามอมันจะหรอ ซามอเนี่ยมาอาแล้ว มาอามาจะไปช่องโอเลยเนาะ ไปช่องโอแล้วแกเลยคุยกับกู มันจะหรอ
แล้วพอแล้วแก
เลยคุยกับกูลักเลยเมวะเนาะ คุยดาวในที่หมูบอดี้เลยสิเนาะ เนาะ ในที่โซลักเลยคืออ๋อสู้แค่เลยนี่มาเนาะเก็บไว้ให้ดอหมูบอดี้ขนมปังเริ่มแต่ได้เนาะ
อยู่ในยอมกินผักที่หมูเนี่ย
เออ
มือทำให้ไปเลย
โอเคโอเคบ๊ายบายตามเลยรอเกลอ
บาย แกแค่นี้ฮอดีฮิลอยกอวิลิมาเนาะ เพมกอยบักตาเปเนาะฮิลอยพีฮอเดเนาะเคมกอมีตาเปเนาะฮิลอยพีดอพีกะสะท่อยาวเดียวมาเนาะ
พี่นั่นที่บาจะอะไรที่บาเกลอเนาะ ที่อะไรอะไรพี่
เย่พอเย่พอฮิลอย
เกลเกลพี่บ๊ายบายพี่สวัสดีพี่
บ๊ายบายสวัสดีขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่ สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่พี่สวัสดีพี่
สวัสดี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 
สวัสดีสวัสดี
เอ้ยสวัสดีสวัสดีครับพี่บี
เออ
ค่ะนะ จีด้วย
โอเคเกลเนาะ
บ๊ายบาย
ตาละป่วยรู้เนาะมีว่าเนาะมาซาเกวันยะเล คือเสละป่วยน้องจันเนี่ย ตาเลยตาเลยใจเนี่ยจะดูก็กลัวว่าเนาะน้องจันเนี่ย คนนี้จะสาวดูแพ้กันนี่ดูปลาเจ็ดมวยเนาะ ตาเลยตาเลยใจเนี่ยเลยตาอุ้มมันเนี่ยโอ้ดดูเนาะตาแม่ จะปลาปลาอาวะเนาะ ตาเบลกว่า